สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงโดยรวมของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรบ้างไพ่ตัวตนบอกว่า ตัวคุณค่อนข้างจะมีความ กังวล มีความเครียด มีความ หนักใจ มีความ กังวลหลายๆอย่างอะค่ะ มันทำให้นอนไม่หลับ สภาวะจิตใจมัน มันเจอสภาพที่หลายๆอย่างที่กดดัน ชีวิตมันเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองแก้ไขอะไรก็ค่อนข้างที่จะแก้ไขยากในระหว่างนี้มันเหมือนถูกจำกัดอยู่ในวงแคบๆ และทำให้ตัวเองคิดวนไปวนมาอยู่ทุกข์อยู่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ เจอปัญหาอุปสรรคค่อนข้างหนักค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวราศีตุลเลยเลยทำให้รู้สึกว่าสภาวะจิตใจมันเครียดเหลือเกิน มาดูกันค่ะว่าหน้าที่การงานจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ โอ้ยหน้าที่การงานยังดีค่ะ ยังมีโอกาสที่จะมี เงินเก็บออมจากงานเก่าๆที่เราทำอยู่ ยังทำให้เรารู้สึกว่ายังมีงานอะไรที่ทำแล้วมันทำให้เกิดก่อรายได้อะค่ะ ถึงแม้สภาวะมันยังตึงเครียดเราต้องแบบเอาเงินเก่ามาใช้เงินอะไรต่างๆที่เคยเก็บออมมาใช้ แต่มันยังโชคดีค่ะที่คุณยังมีงานที่ดีรองรับคุณอยู่ คุณยังหนักแน่นอยู่กับงานค่ะ แล้วก็ยังมีเงินคงที่ สภาวะเงิน ที่ได้ก็คือยังได้เท่าเดิม ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าเงินที่มันต้องได้เข้ามาเนี่ยพร่องไป แต่สภาวะกดดันคือค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่ารายได้มันเหมือนจะน้อยกว่าค่าใช้จ่าย แต่จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายของคุณน่ะ มัน มันหนักขึ้นก็จริง แต่ว่ารายได้ของคุณน่ะ มันยังมีรายได้ที่เป็นรายได้ประจำ ทำให้งานของคุณที่ทำอยู่อะ ยังอง ยังมีโอกาสที่คุณยังได้รับเงิน ไม่โดนหักเงินเดือน หรือว่าสภาวะของคุณยังอยู่ในสภาวะที่มีความคล่องตัวในการทำงานว่าเรียกว่ายังมีเงินเข้ามาในการทำงานให้คุณหาเงินได้ อย่าง อย่างที่คุณเคยมีแต่อาจจะไม่ได้เท่ากับที่คุณเคยมีเคยได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะยังหาเงินมีรายได้เข้ามาเนี่ย คุณยังมีอยู่นะคะ การงานของคุณเนี่ยยังมั่นคงอยู่นะคะ มาดูการเงินกันหน่อยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเหมือนจะมีอุปสรรคเข้ามานิดหนึ่ง ให้คุณรู้สึกว่าต้องแก้ไขปัญหาสะสางอะไรให้มันเสร็จก่อน แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จ การเงินของคุณเนี่ยเหมือนกำลังจะต้องขจัดปัญหาอุปสรรคหลาย ๆ อย่างที่มันมารุมมาตุ้มคุณอยู่อะ แต่ว่าในที่สุดมันก็จะมี การคล่องตัวขึ้น เงินของคุณก็ได้ได้รับมาได้สมส่วนกับที่คุณรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้ต้องจ่าย มันก็จะดีขึ้นในโอกาสนี้ มันทำให้คุณได้ ได้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องใช้จ่ายอะไร ตัดส่วนไหนก็ต้องควรตัดออกไปก่อน ไม่ควรจะฟุ่มเฟือยอีกต่อไป มันเหมือนต้องจำกัดเงินอยู่ใน ในจุดที่มันควรที่จะต้องใช้จ่ายให้มันพอดี อย่าเพิ่งฟุ้มเฟ้อ แต่ในที่สุดคุณจะแก้ไขและค่อย ๆ จัดการมันได้สำเร็จค่ะ เรื่องการเงินไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไรนะคะ มาดูกันเรื่องความรักค่ะ ความรักเหมือนมีความมืดมนเลยค่ะ เหมือนมันมีอะไรทำให้คุณรู้สึก มันมีอะไรบังตาคุณอยู่หรือเปล่าคะ มันมีความมืดมน มีความหม่นหมองในความรักอะค่ะ ความรักมันไม่ มันไม่สดใสเลยอะค่ะ มันเหมือนมีใครบางคนที่มาทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกจิตใจมัน มันไม่สบายใจเอาเสียเลยอะค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณ ตัวคุณนอกจากเครียดหลาย ๆ สิ่งแล้ว คุณ เรื่องงานก็มีความรู้สึกว่ามัน มันตึง มันแน่น แต่ก็คือยังดีที่มีงาน ท ที่ดีทำ แต่ในเรื่องการเงินก็โอเค ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ในเรื่องความคิดความรู้สึกของคุณมันก็มีอุปสรรคเข้ามาเยอะ แล้วยิ่ง ยิ่งมาเจอความรักที่มัน มันไม่ชัดเจนอะ ความรักเหมือนมันไม่ชัดเจนค่ะ เหมือนคนรักของคุณ เขาจะมาบีบบังคับให้คุณทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่อยากทำหรือเปล่า หรือคุณไม่อยากที่จะก้าวไปกับคนคนนี้หรือเปล่า สำหรับบางคนเนี่ยความรักมันไม่ชัดเจนค่ะ แต่สำหรับบางคนนี่คือมีความรู้สึกว่า มันเกิดอาการเบื่อหน่าย หรืออาการที่แบบคลุมเครือกับความรัก คุณต้องเริ่มนะคะว่าปรึกษาคนใข้ ข้างคุณว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับความรักของคุณ หรือถ้าคุณหาทางออกไม่ได้จริงๆต้องคุยกันนะคะในเรื่องความรัก เพื่อให้ทุกอย่างมันชัดเจน และมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรต้องระวังกันบ้าง สิ่งที่ต้องระวังก็คือคุณอาจจะต้องทุ่มเทและเสียสละอะไรให้กับ สิ่งต่างๆ ให้กับใครมากหน่อย คุณอาจจะต้องเป็นผู้เสียสละแล้วล่ะ ไม่รู้จะเสียสละเรื่องอะไรแหละ อาจจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักหรือเปล่า หรืออาจจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่จะให้ขจัดปัญหาอุปสรรค ทำให้ต้องขายอะไรไปหรือเปล่า อาจจะต้องจำเป็นต้องขายบ้าน ขายรถ หรือขาย ทรัพย์สมบัติอะไรเพื่อที่ให้คุณอยู่รอดอะ ถ้าไม่งั้นน่ะ คุณจะกลายเป็นว่าคุณจะถูกผูกมัดหรือยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อะ เหมือนแทบจะเอาตัวไม่รอดอะ เหมือนคุณต้องเริ่มตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเอายังไงดี ควรจะปล่อยไป หรือคุณจะ ยึดเอาไว้แต่กลายเป็นภาระหนักทำให้คุณกลุ้มใจ คุณต้องค่อยๆคิดนะคะ พิจารณาให้ดี จำเป็นต้องเสียสละอะไร หรือสิ่งที่อะไรต้องขายก็จำเป็นขายก็ขาย อะไรที่จำเป็นต้องให้ก็ให้ เพื่อแลกมาเพื่อความสบายใจ เพื่อแลกมาเพื่อความสมดุลในชีวิต แล้วคุณจะได้ไม่ต้องมากุ้มอกกุ้มใจ ตอนนี้คุณเหมือนคนที่กำลังรู้สึกว่าต้องถูกบีบรัดอะไรหลายๆอย่าง ทำให้คุณต้องตัดสินใจหลายๆอย่าง ระวังความรู้สึกของตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าบางครั้งเครียดเกินไป ทุกข์เกินไปก็จะทำให้เกิดสภาวะร่างกายหรือสุขภาพจิตใจมันจะไม่ดี ระวังสุขภาพด้วยก็ดีนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านหรือรถอะไรที่คุณจำเป็นที่จะต้องปล่อย ขายไปเพื่อให้ได้รายได้มาจุนเจือครอบครัวหรืออะไรตรงนี้คุณทำได้ก็ทำนะคะ ระวังการตัดสินใจของคุณนิดนึงว่าคุณจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดให้คิดให้รอบคอบก่อนนะคะ แล้วค่อยๆค่อยๆตัดสินใจนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีไพ่เสริมหรือตัวช่วยอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ตัวช่วยของคุณ คุณจะเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าค่ะ คุณต้องปรับอารมณ์ค่ะ ต้องปรับอารมณ์ความรู้สึก คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรู้สึกหลายๆอย่างที่มัน ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอะ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเนี่ย อย่างปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย ทุกอย่างมันอึดอัดไปหมดเลย ทำให้คุณไม่แน่ใจ ทุกอย่างมันคลุมเครือ ทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่าย ทำให้คุณเครียด ทั้งๆที่ในจริงๆแล้วถ้าคุณมองในรอบๆตัวคุณอะ คุณยังมีอะไรดีๆในตัวคุณอีกเยอะนะ สิ่งรอบตัวคุณยังมีดีเยอะนะ แต่ด้วยความที่คุณเริ่มเบื่อหน่ายแล้วอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ชีวิตมันเครียด แต่คุณก็จะมีตัวช่วยเข้ามานะคะ เหมือนก็จะมีคนมาคอยให้ความใส่ใจคุณเหมือนกัน เขาจะมาใส่ใจคุณว่า อืม ในตัวคุณเนี่ย คุณต้องการได้ความช่วยเหลือ หรือคุณต้องการที่จะให้ใครมาอยู่เคียงข้างไหม เขาก็จะคอยที่จะมาเวียนวน เหมือนจะมีใครสักคนเนี่ย เขากำลังคำนึงคิดถึงคุณอยู่ ว่า เออ คุณมีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ ให้คุณไม่สบายใจ เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ แต่ถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุยกับใครที่คุณไว้ใจได้ เปิดใจออกมาพูดมาคุยนะคะ ยังมีคนที่อยากที่จะ รับฟังคุณนะ คุณต้องเปิดใจรับฟังเขาแล้วพูดคุยกับเขาปัญหาอะไรมีตรงไหน แก้ไขกันไปคุยกันไปนะคะ และทุกอย่างมันจะโล่งโปร่งสบายขึ้น ก็อย่างที่บอกนะคะ ปัญหาอุปสรรคช่วงนี้มันมากซะหน่อย ก็ลัคนาราศีตุลชาวตุลทั้งหลายก็ขอให้ตั้งสตินะคะ ปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้มันก็จบลงได้ค่ะ เพียงแต่เราต้องยอมรับกับมัน และก็ยึดมั่นอยู่ในความดีเสมอค่ะ สิ่งนี้ต้องพูดกันอยู่อีกค่ะว่าทำได้ดีทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันให้ผลไม่ผิดตัวอะไรที่เราทำดีไว้อะ มันก็จะมีให้เราได้เข้ามาสบายใจขึ้น เงินทองอาจจะเข้ามาแบบฟลุกๆ โดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้คาดคิดเลยก็ได้ และปัญหาทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างบางอย่าง มันอาจจะคลี่คลายไปได้โดยที่เรารู้สึกว่า อุ๊ย มันหลุดออกไปโล่งสบายใจขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตั้งหลักยึดมั่นอยู่ในความดีค่ะ ถ้าอยากจะทำบุญเดือนนี้ทำบุญได้นะคะ ทำบุญสังฆทาน ถ้าไปมีโอกาสไปวัดได้ ถ้าไปไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ทำบุญโดยการบริจาคโลงศพ หรือปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกเชือดทำโดยการออนไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็นั่งสวดมนต์ภาวนาตั้งสมาธิก็ได้ค่ะ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรไป เคราะห์ร้ายทั้งหลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอะไรทั้งหลายที่ไม่ดีอ่ะมันจะได้ออกไปและอะไรที่มันมืดมนที่มันไม่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะได้สว่างกระจ่างขึ้นในชีวิตคุณก็จะได้หลุดพ้นจากห้วงแห่งกรรมห้วงแห่งทุกข์ได้ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนตั้งสติ แล้วก็ได้พบในสิ่งที่ดีงามอย่างที่ตั้งหวังไว้ รักษาสุขภาพดูแลร่างกายให้ดี ชีวิตพร้อมที่จะสู้ต่อไปและชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ